ซีรีส์วางแผนเกษียณสุขนะครับ คนนี้แสดงความคิดความเห็นนะครับ เข้ามาในซีรีส์นี้นะครับ ในคลิปวิดีโอ ตอนหนึ่งนะครับ ในหัวข้อที่ว่าโดยประมาณนะ ผมสรุปให้ว่า เขาพูดถึงในเรื่องของ คุณไม่รู้เรื่องความจนของคนจนนะครับ อายุเยอะมันไม่มีเงิน จะกู้ยังไงในส่วนของพวก reverse mortgage เนี่ยมันจะกู้ยังไง กู้ได้ที่ไหนล่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ทุกท่านสามารถแสดงความคิดความเห็นได้เลยนะครับ แสดงได้เต็มที่เลย ไม่ว่าคุณจะมีความคิดในรูปแบบไหนไม่ตรงยังไงได้หมดนะครับ เพราะทุกความคิดความเห็นล้วนมีประโยชน์นะครับ กับทุกๆท่านเสมอนะคนนี้แชร์มาว่าพูดได้ทั้งเพคุณไม่รู้เรื่อง ความจนของคนจน แสดงว่าเรื่องกู้เงินโกหกทั้งเพกู้ยาก ในเรื่องของ reverse mortgage ที่เราคุยกันในคลิปตัวเนี้ย คือมันกู้ได้เลยขอแค่มันต้องมีทรัพย์สินไง ในโจทย์ของตัวคลิปวิดีโอนั้นคืออายุ เกษียณแล้ว แล้วก็ได้บำนาญแล้วนะ แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังแต่เงินไม่พอใช้ มันจะมีทำยังไงให้อยู่ได้ยันตาย หนึ่งในโจทย์ที่ผมใส่ไปคือหนึ่งในคำตอบที่ผมใส่ไปคือการทำ reverse mortgage คือเอาบ้านนี่แหละ เอาไปเข้า ซึ่ง reverse mortgage เขาให้คนอายุเยอะๆทำคือ 60 ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ ในการขอสินเชื่อ reverse mortgage ในการเอาบ้านไปค้ำแล้วก็เอาเงินออกมา แน่นอนล่ะ ถ้าดู reverse mortgage เราเสียเปรียบธนาคาร อยู่แล้ว นะ เพราะว่าเขาให้ไม่เต็มหรอก เขาให้เต็มที่คือ 70% ของยอด ประเมินของบ้าน นะครับ เขาให้แค่นั้น นะ ส่วน 30% นั่นแหละ เขาเอาไปทำกำไร ก็พูดแบบตรงไปตรงมาเลย เวลาเรา เสียชีวิตปุ๊บ เราไม่ได้ทำการไป ปลดจำนอง เขาก็ต้องเอาไปขายนะครับทำกำไรให้กับธนาคาร มันเป็นเรื่องปกติของ ธุรกิจธนาคารนะ แต่ reverse mortgage มันเป็นทางเลือกหนึ่ง สำหรับคนที่หนึ่งลูกก็ไม่มีพ่อแม่ก็ตายแล้วญาติพี่น้องก็ไม่มีอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนเดียวตายไปแล้วทรัพย์สมบัติมันจะไปส่ง ที่ใครอ่ะใช่ไหม เราก็เอาเปลี่ยนทรัพย์สมบัตินั้นไปเป็น เงินที่เราจะใช้นะครับ ประมาณสัก 20-25 ปี โดยประมาณ ถามว่าหลังจาก 25 ปีแล้ว เรายังไม่ตายล่ะ นั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะในระหว่าง 25 ปี คุณต้อง มองเห็นลู่ทางนะครับ มองเห็นลู่ทางว่าเฮ้ยควร เราจะทำไงต่อไป นะ มันเป็นอีกแผนหนึ่งที่จะต้องเข้ามาว่าหลังจากที่ เรา เงินกู้ที่เรากู้ไปอ่ะมันโอนมาให้เราครบหมดแล้วเนี่ยเราจะทำไงต่อมันก็ต้องเป็นแผนที่เราต้องวางกันต่อไปนะครับ เราชีวิตจริงอ่ะนี่คือชีวิต จริงๆของการเกษียณคือเมื่อเรามีขีดจำกัดด้านการเงิน แต่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปโดยไม่สามารถอ้างความจนได้อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะเราอ้างความจน ที่จะไม่ทำอะไรไม่ได้ เพราะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปชีวิตมันต้องซื้อข้าวซื้อน้ำมีที่พักอาศัยมีที่อยู่มียารักษาโรค นะครับ เราจะมาอ้างความจนแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้มันต้องมีหนทางสักหนทางหนึ่งเพราะฉะนั้นในซีรีส์วางแผนเกษียณผมก็จะหยิบเอาแต่ละหนทางที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงได้เนี่ยแหละนะครับเอาแบบ เบสิกเนี่ย มาพูดคุยกันนะครับซึ่งมีหมดเลยตั้งแต่การวางแผนในรูปแบบที่ เตรียมพร้อมมาดีนะวางแผนหุ้นกู้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันวางแผนเตรียมเงินมาพร้อมไม่ดีแล้วก็เกษียณอย่างสุขสบายกับ วางแผน ในตอนที่คุณไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยแล้วมันเหลือแค่นี้มันจะมีหนทางไหน ไปต่อหรือแม้กระทั่ง เมื่อเราเกษียณแล้วแต่มันไม่สามารถหยุดทำงานได้ชีวิตยังต้องดำเนินไป เพราะถ้าหยุดทำงานเท่ากับไม่มีเงินแสดงว่าเราต้องหางานใหม่ ทำหลังการเกษียณเพราะนั้นไอ้งานใหม่นั้นน่ะถ้าเราไม่มีความรู้เลยเราจะทำยังไงมันก็มีหนทางของมันก็คือ สถานที่ฝึกอาชีพ ซึ่งก็ มีจริง นะครับแล้วก็ไปเรียนจริงได้นะผู้ใหญ่เนี่ยไปเรียนกันนะครับหลังเกษียณเนี่ยเขาไปเรียนกันแล้วก็ไปหาอาชีพใหม่ อาชีพที่ สร้างรายได้ให้กับเขานะครับ ซึ่งพวกนี้ มันคือเรื่องที่เรา ไปประสบพบเจอได้ นะเพราะนั้น คนเหล่านี้แม้กระทั่งโจทย์เนี่ยนะครับเขาไม่มีเงินเขาก็คือโจทย์คนจนจนหนึ่งแต่ทำไม ความจนมันทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหรอ พูดตามตรงมันก็ไม่ใช่ เพราะยิ่งจนเนี่ยแหละเรายิ่งจะต้องขวนขวายทำนู่นทำนี่ยิ่งจนเนี่ยแหละเรา จึงยิ่งจะต้องหาหนทางในการอยู่รอด นะครับ ไม่ว่าจะวิธีการใดก็แล้วแต่เพราะนั้นไอซีรีส์วางแผนเกษียณเนี่ยแหละผมจะเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกัน แล้วก็ให้ทุกท่านได้แสดงความคิดความเห็นแล้วก็เอาความคิดความเห็นของทุกท่านเนี่ยแหละมาแชร์นะครับเอาประสบการณ์ที่ทุกท่านมาเล่าเนี่ยแหละมาแชร์ ต่อมาทำคลิปวิดีโอต่อไปเพราะนั้นลองแชร์กันเข้ามาว่าเมื่อเราจน เราจะทำไงต่อไป เพราะ เมื่อหลังเกษียณ ชีวิตเรามันไม่เกษียณด้วยชีวิตเรามันต้องดำเนินต่อไป หลังจากเกษียณเราเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตเราอย่างไรบ้างทุกท่านลองแชร์กันเข้ามานะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ